สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Trickster นะครับ วันนี้เกมจะพาทุกคนมาทำ quest ต่อจากเอ่อ key quest ของเมืองเมกาโลโพลิสหรือว่า dungeon ป๊อปปูลินะครับอ่าวันนี้ก็จะเป็นของเมืองเอ่อคาบาร่านะครับอ่าเดี๋ยววันนี้จะมี quest episode ที่หนึ่ง chapter หนึ่งด้วยนะครับ จะพ่วงอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะ เพราะว่ามันอยู่เมืองเดียวกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่งงแวะมาเมืองนี้จะได้ทำให้เสร็จไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ วิธีเดินทางไปเมืองคาบาร่านะครับ เพื่อนๆก็มาที่ warp ซ้ายล่างของเมกาโลโพลิสนะครับอ่าแล้วก็เดินตามเก้นมาได้เลยในคลิปนะครับ ถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าของคาบาร่านะ ให้เพื่อนๆมาหา เอ็น พี ซี ตัวแรกนะครับ ก็คือโคชิก่อนนะครับ อ่า มาลงทะเบียน teleport ไว้นะ อ่า แล้วก็เซ็นสัญญาไปนะครับ แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วนะ เวลาที่เราอยู่เมกาโลโพลิสนะครับ เราจะ warp มาที่คาบาร่า เราจะได้ไม่ต้องเดินมา เราสามารถ warp มาได้เลยนะครับ ก็ quest episode แรกนะครับ อ่า chapter ที่หนึ่งนะครับ ก็ให้เรามาหาลิงตรงนี้เลยนะครับ อ่า เขาก็จะให้เราซื้อของนะครับ โดยการหาเป็นเหรียญคูปองนะครับ ห้าสิบ เกลเดอร์นะ อันนี้เนี่ยเราขุดได้ใน dungeon ป๊อปปูลิก็มีนะครับ เพื่อนๆเก็บมาไว้ด้วยนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครกดเล่นไปแล้วนะครับ สามารถขุดได้ในแผนที่นี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถขุดหาได้นะ อ่ะ ก็หามาทั้งหมด ห้า เหรียญนะครับ เราก็มาส่ง quest ได้เลย อ่า เราก็จะได้รับเป็นสร้อยมานะครับ อ่า นี่นะครับ quest ต่อมานะครับ ก็ให้เราเดินลงมา warp ขวามือนะครับ อ่า ให้เรามาหาคุณปู่จิตรกรตรงนี้นะครับ อ่า ก็อยากให้ช่วยลงสีสร้อยนะครับ เขาก็จะให้เราไปหาวัตถุดิบนะครับ ในการทำชาโสมนะครับ ก็คือโสม แล้วก็น้ำผึ้ง แล้วก็น้ำสกัดนะครับ อ่า ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาหาโสมกันก่อนเลย โสมนะครับ ก็ขุดได้ในแผนที่นี้เลยนะครับ จะอยู่ที่ป่าทางซ้ายล่างเมกาโลโพลิสนะครับ เพื่อนๆสามารถขุดหาไว้ได้นะครับ อ่า ก็สามารถขุดได้แผนที่นี้เลย ก็อาจจะขุดยากนิดนึงนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ ก็ drop จากตัวต่อตัวนี้นะครับ ตัวสีเหลืองนะ อ่า น้องก็จะอยู่ใน map นี้เหมือนกัน เพื่อนๆก็ตี drop ไว้เลยนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเก้นจะพาไป craft ยาโสมกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเดินเข้าไปที่ เอ่อ เมืองคาบาร่านะครับ อ่า เข้าวาร์ปมาทางซ้ายมือเลยนะครับ แล้วก็เดินตามเก้นมาในคลิปได้เลยนะ นี่นะครับ ก็จะถึงซากโบราณแล้วนะครับอ่ะ เอ็น พี ซี Compound นะครับ ก็จะอยู่ข้างบนหน่อยนะอ่ะให้เราเดินขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับอ่ะชาโสม นี่นะครับ ก็เขาจะมีวัตถุดิบน้ำสกัดนะครับ เราสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าได้เลยนะ เกณฑ์จะซื้อไว้สักอ่าอันนี้เกณฑ์มีอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบ เกลเดอร์นะครับอ่ะเราลองทำทีละครั้งก่อนละกันนะครับอ่าเพราะว่ามันมีโอกาสเอ่อไม่สำเร็จด้วยนะครับ นี่นะครับ เก้นครับสำเร็จนะอ่าก็จะได้รับชาโสมมานะครับ พอเราคราฟชาโสมเสร็จปุ๊บ เราก็มาส่ง quest ได้เลยนะครับอ่าเขาก็จะให้เราไปตักน้ำนะครับ ก็ให้เรากลับไปที่เมืองซากโบราณเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เราขึ้นบันไดขึ้นมานะครับ จะเจอ เอ็น พี ซี ซาบีน่านะครับอ่าก็ถามถึงน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ข้อแรกนะอ่าเขาก็จะให้เราเตรียมนะครับ ก็คือจะมีเป็นทองนะครับ อันนี้ drop จากตัว mimic นะครับ เดี๋ยวเก้นพาไปตี แล้วก็ไข่ทองคำนะครับ อันนี้ขุดได้ที่เอ่อคาบาร่าทุก field ทุกเขตเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถขุดหาไว้ได้เลยนะครับ ก็ใช้เอ่อไข่ทองคำหนึ่งลูกหนึ่งฟองนะครับ แล้วก็ใช้ทองทองห้าอันนะครับอ่าเดี๋ยวเก้นพามาดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่เลยเพื่อนๆสามารถขุดได้ทุกคาบาร่าทุก field เลยนะครับ แล้วก็ตัว mimic นะครับจะ drop เป็นทองนะครับอ่าเราก็เก็บแล้วก็ไปส่ง quest ได้เลยนะครับ นี่นะครับเก้นก็เตรียมไว้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาส่ง quest ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็กลับมาส่ง quest กับจิตรกรนะครับอ่าน่าจะเป็นข้อสองนะครับอ่าจากนั้นนะครับก็ให้เราไปคุยกับ mermaid นะครับ ตัวข้างๆเลยนะ เขาก็จะให้เราไปหาภาพถ่ายกับกระจกนะครับอ่าก็ภาพเนี่ยเราได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเก้นพาเราเอ่อพาไปซื้อกระจกนะครับ กระจกนะครับก็ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี Monkey เหมือนเดิมนะครับอ่า ให้เราเลือกข้อสองนะครับ เมื่อกี้เกนเลือกผิดข้อนะ อ่า เขาก็จะให้เรานะครับไปหาคูปอง ห้าร้อย เกลเดอร์มาสองอันนะครับ อ่า ก็ขุดได้จากทุก map ในเกมนะครับ หรือว่าเราจะไปทำ quest ที เอ็ม ที่ Hunter Love ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเก้นพาไปที่ Hunter Love เป็นตัวอย่างเนาะ ก็ให้เรานะครับวาร์ปมาที่ซากโบราณก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เข้ามาที่ เอ่อ กิลนักล่านะครับ Hunter Yuri นะครับ อ่า ก็เขาจะให้เราไปล่าเป็น เอ่อ พูดนะครับ นี่นะครับ เขาเราจะได้เป็นเหรียญ ห้าร้อย เกลเดอร์มาเป็นรางวัลนะ อ่า แต่เก้นมีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยจะไม่ได้ เอ่อ ไปทำ quest นี้ให้ดูนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาส่ง quest เลยนะครับ อ่า อ่า พอเราได้กระจกนะครับ เราก็มาส่ง quest ที่ Mermaid ได้เลยนะครับ อ่า เขาก็จะให้เราไปหาหลุยนะครับ บิดตองนะครับ อ่า ก็จะอยู่ในเมืองซากโบราณได้เลยนะครับ ก็นี่นะครับ เอ็น พี ซี หลุยบิดตองนะครับ อ่า เราก็มาคุยเลยนะ เขาก็จะให้เรานะครับไปหาผง เอ่อ เป็นผง Fantastic Powder นะครับ อันนี้ขุดได้เฉพาะ คาบาร่าฟิลที่สี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเก้นพามาดูนะ อ่า นี่นะครับ ก็ขุดได้เฉพาะแบบนี้เท่านั้นนะ อ่า เพื่อนๆก็มาขุดหากันได้นะครับ หนึ่งอัน อันนี้เก้นขุดไว้แล้วนะ ก็เดี๋ยวมาส่ง quest เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาคุยส่ง quest ที่ Mermaid นะครับ อ่ะ ก็จะได้รับมาเป็น เอ่อ ตั๋วนะครับ อ่า เช็คธนาคารนะ ให้เราเอามาส่งที่ อาร์ติส นะครับ ข้างๆเลยนะ อ่า ก็เราก็จะได้รับสร้อยคืนนะครับ พร้อมกับการลงสี แล้วก็รูปภาพ อ่า เนฟิตี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาหา เอ็น พี ซี Love Hunter Robin นะครับ อ่ะ เขาก็จะให้เราหาสร้อยนะ ซึ่งเราได้สร้อยมาแล้วนะครับ เราก็ส่ง quest ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากลับมาที่ เมกาโลโพลิส นะครับ แล้วมาคุยกับ เอ่อ โรซาลิน กาเซีย นะครับ อ่ะ เขาก็จะให้เราส่งเป็นรูป เนฟิตี้ แล้วก็ เอ่อ ชาน้ำผึ้งนะครับ อ่ะ ก็ชาน้ำผึ้งนะครับ เพื่อนๆจะต้องหาเป็น เอ่อ Royal Jelly นะครับ แล้วก็หา Honey มานะครับ ซึ่ง drop จากตัวต่อ map ล่างซ้ายของ เมกาโลโพลิส นะครับ เดี๋ยวเก้นพา เอ่อ ไปตีนะครับ จริงๆเคยพาไปแล้วแหละ แต่พาไปดูอีกรอบนะครับ เผื่อว่า เอ่อ เพื่อนๆลืมนะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเก้นเดินหาก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวต่อก็จะอยู่ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็ตี drop ไว้เลยนะครับ แต่นี่นะครับตัวนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา craft กันนะครับ ส่วน น้ำกลั่นนะครับ ก็ซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี Item Girl เลยนะครับ นี่นะครับอ่ะเพื่อนๆก็มาซื้อไว้ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครมีแล้วนะครับ ก็เดินมาหา เอ็น พี ซี Compound ตรงนี้เลยนะครับ ก็เลือกเป็นชาน้ำผึ้งนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวเก้นลอง craft ครั้งหนึ่งก่อนนะครับ อ่า ก็ craft สำเร็จนะครับ ก็มีแตกด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ craft ไม่สำเร็จนะครับ ก็ต้องเอ่อ craft ใหม่อีกรอบหนึ่งนะอ่ะ จากนั้นนะครับ เราได้เอ่อชาน้ำผึ้งมาแล้วนะครับ เราก็มาส่ง quest ที่กาเซียได้เลยนะ ก็จะเป็นการจบ quest episode หนึ่ง chapter ที่ หนึ่ง แล้วนะครับ อ่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเมืองต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวเก้นพาไปทุกคนไปทำเอ่อ key quest ของเมืองคาบาร่ากันต่อดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบ Trickster ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย